เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนลจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นภาพนะคะ หน่วยกู้ภัยนะคะของประเทศไทยเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เนื่องจากตึกถล่มเนาะพี่น้อง เบิ่งซอยเหลือกันทั้งเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องนะคะ จากเหตุการณ์นี้เนาะที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบนะคะ รุนแรงมากๆ จากเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมานะคะ ที่นี่พี่น้องนะคะต่างๆ ที่เป็น บ่ว่าจะเป็นเวียดนามนะคะ หรือว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์เนี่ยก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจคนไทย ให้กำลังใจประเทศไทย ให้กำลังใจหน่วยกู้ภัย ขอให้ทำงานด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจนะคะ ขอพรให้กับผู้ที่ยังหาไม่เจอให้เขาปลอดภัยนะคะ ที่นี่จะมีอยู่นะคะ จะมีอยู่ประเทศหนึ่งซึ่งไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็คือประเทศเขมรเนาะ บางคนนะคะ ประเทศเขมร คนเขมรบางคนเนี่ยนะคะ เขาจะมีความคิดไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขาพอเกิดเหตุเภทภัยธรรมชาติเนาะ เขาก็จะเข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติที่รุนแรง ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ชาวเขมรนะคะ ชาวเขมรคนนี้ไม่เหมือนชาติอื่นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียว หลายคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ซ้ำเติมนะคะ บ่ให้กำลังใจแถมยังซ้ำเติม คนกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่ามันเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วย แต่มันก็เกี่ยวข้องกับการขโมยประวัติศาสตร์และก็ขโมยที่ดินนะคะ คือเอามาโยงกันน่ะ คือมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะเอามาโยง มันเป็นความคิดของคนไร้การศึกษานะคะ มันแย่มากนะ ความคิดของคนประเภทแบบนี้นะคะ มันแย่อีหลีนะคะ มันเอามาโยงกันได้ยังไงนะคะ มันเรื่องของภัยพิบัติ ภัยพิบัติเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ มันเกิดขึ้นพร้อมกันหลายๆ ประเทศนะคะ เมียนมาเองก็ได้รับภัยพิบัติเยอะมากนะคะ หลายเยอะมากๆ เลย ฮู้บ่นะคะ ประเทศไทยเองเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ จากที่ประเทศเมียนมาเกิดแผ่นดินไหวเนาะ ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ตึกถล่มนะคะ หลายๆ ที่ก็ร้าวนะคะ แต่ล่าสุดนี้คือนายกไทยนะคะ นายกไทยก็สั่งทีมแพทย์ทีมกู้ภัยนะคะ ให้เข้าซอยเหลือประเทศเมียนมานะคะ ประเทศไทยไม่ทิ้งเพื่อนบ้านนะคะ บ่ว่าสิเป็นหยังก็ตามเนาะ นี่คือคนไทย จิตใจคนไทย แต่แล้วเขมรล่ะนะคะ ประเทศกัมพูชาเนี่ย ประเทศเขมรน่ะ ซ่อยเหลืออีหยังบ้าง ไม่ได้ช่วยเหลืออะไร แถมยังมาปากดีนะ สำหรับคนบางคนนะ คือไม่ให้กำลังใจแล้วยังมาพูดนะคะ เอามาโยงใส่กัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบบ่สมควรที่จะเฮ็ดเนาะ สำหรับคนมีการศึกษา ไม่สมควรจริงๆ ส่วนคนกัมพูชาคนนี้ก็มาคอมเมนต์ว่าเวรกรรมมีจริงนะคะ เวรกรรมอีหยัง ขอถามหน่อยเถอะ เวรกรรมอะไรคะ มันเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยพร้อมๆ กันหลายๆ ประเทศ แต่ละประเทศก็ได้รับความเสียหายมากมายนะคะ ทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน มันเวรกรรมอะไร มันเป็นภัยธรรมชาตินะคะ ความคิดของคนที่บ่เจริญนะคะ เป็นความคิดของคนที่ไม่เจริญก็จะคิดหรือคอมเมนต์ในสิ่งที่มันแบบเป็นอกุศลน่ะนะคะ มันตรงกันข้ามเนาะกับสิ่งที่ดีๆ คอมเมนต์นี่ก็บ่ต่างกันนะคะ บอกว่าเวรกรรมมีจริงอะ เห็นบ่ เป็นเพราะว่าอยากได้แผ่นดินของเขมร ถ้าฮู้ความจริงแล้วก็ถอยออกไปเพื่อน ว่าซั่นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ความคิดของคนที่ยังไม่พัฒนาประเทศ ที่เขาพัฒนาแล้วเขาจะไม่มีคนที่มามีความคิดแบบนี้นะคะ ทำไมชาวเขมรบางคนถึงบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบบูลลี่ จริงๆ แล้วคนไทยไม่ได้บูลลี่นะคะ คนไทยเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ นะคะ คนไทยเนี่ยพอไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ถ้าเกิดเหตุเภทภัยแบบนี้ คนไทยไม่มีการที่จะไปซ้ำเติม ไม่มีเลยนะคะ ไปหาดูได้เลย คอมเมนต์ไหนที่ซ้ำเติมประเทศอื่นเมื่อเขาเกิดเหตุเภทภัย มีแต่สงสารให้กำลังใจ ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ คนที่ไปซ่อยเหลือเองบ่ได้ก็สิบริจาคนะคะ คนละนิดคนละหน่อย คนละไม้คนละมือเนาะ ซ่อยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งประเทศเขมรเองก็เคยได้รับความช่วยเหลือจากประเทศไทยมาไม่น้อยเนาะ ส่วนความคิดนี่ก็บ่ต่างกันนะคะ เลวร้ายเหมือนกันเลยนะคะ บอกว่าโจรปล้นแผ่นดินเขมรจงพินาศ สาธุ สาธุ สาปแช่งแหม มีการสาปแช่ง มีการสาธุนำพร้อม แบบน่าเกลียดมากๆ เลยนะคะ คนประเภทนี้ คนที่มีความคิดที่แบบอกุศล ความคิดที่ต่ำๆ แบบนี้ บ่น่าจะเกิดมาเป็นคนนะคะ วันใดวันหนึ่งถ้าคุณได้รับหรือประสบเหตุเภทภัยแบบนี้ คุณจะรู้สึกเมื่อมีคนเข้ามา ถ้ามีคนเข้ามานะคะ ซ้ำเติมคุณ คุณจะรู้สึกยังไงนะคะ แต่สำหรับประเทศไทยนะคะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น คนไทยเขาร่วมแรงร่วมใจซ่อยเหลือกันทันทีทันควรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นที่บ้านของคุณ บ่สมมุติเนาะนะ ในขณะนี้นะคะ ก็บางสาวฝนก็ได้ข่าวว่านะคะ ที่ปอยเปตเองเนาะ ก็เกิดแผ่นดินไหวคือกัน แต่ว่าก็ยังบ่ได้รับความเสียหายมากมายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ได้รับ การกระเทือนเนาะ กระเทือนนะ เพราะว่าแผ่นดินไหวก็ตึกอิหยังต่างๆ เนี่ยก็กระทบกระเทือนนั่นแหละนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รับความเสียหายมากนะคะ เหมือนกับที่ประเทศพม่าหรือประเทศไทยเนาะ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขมรได้รับนะคะ อุบัติเหตุ ได้รับภัยพิบัติแบบเนี้ย แล้วมีคนเข้าไปนะคะ ซ้ำเติมแบบนี้ คุณจะรู้สึกยังไงนะคะ เขมรเนี่ยเป็นความคิดของคนเขมรทั้งนั้นนะคะ ที่เข้ามานะคะ เขามาแบบมาเว้านะคะ มาเว้าสาปแช่งแบบไม่คือสะใจเนาะ ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับประเทศไทย แล้วก็เว้าโยงไปเรื่องนู้นบ้าง เรื่องนี้บ้างนะคะ ทั้งๆ ที่มันไม่เป็นความจริง แล้วก็บ่มีมูลความจริงนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเนาะ คนฟังแล้วอะมันรู้สึกแย่มากๆ นะคะ รู้สึกแย่มากๆ นะคะ หลายๆ ประเทศนะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทั่วโลกนะคะ เอาเป็นว่าทั่วโลกเลยก็ได้เนาะ ที่เขามาให้กำลังใจคนไทยชาวเมียนมานะคะ ที่ประสบภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติเนาะ แต่มีแค่ชาติเดียวเท่านั้นแหละที่เข้ามาซ้ำเติมนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันความฮู้เนาะ คนเราอะ ถ้ามันมีความรู้หรือมันจะไม่มาคอมเมนต์อะไรที่แบบว่าแบบเนี้ยเนาะ มันแย่จริงๆ เนาะ สำหรับความคิดของสาวฝน สาวฝนมองว่าคนแบบเนี้ย สาวฝนพูดถึงบางคนนะ ไม่ได้พูดถึงทุกคนนะคะ บางคนเขาก็ดีนะคะ บางคนเขาก็ไม่มีที่จะมาแบบว่าซ้ำเติมอะไรแบบนี้ แต่บางคนอ่ะมันก็เยอะนะคะ เป็นส่วนเยอะนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เขามาคอมเมนต์ซ้ำเติมประเทศไทยนะคะ แล้วก็โยงไปเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะคะ คือหลายๆ คนแม้กระทั่งเวียดนามเนาะ เขาก็ฮู้อยู่เนาะว่าเกาะกูดเนี่ยมันก็อยู่ในเขตของประเทศไทยชัดเจนนะคะ แต่เขมรกัมพูชาก็พยายามนะคะ พยายามสร้างกระแส พยายามยั่วยุนะคะ บอกว่าเป็นของเขมรนะคะ แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็มาสาปแช่งนะคะ ก็มาโยงเข้ากันว่าเป็นเวรเป็นกรรม มันไม่ใช่เวรกรรมนะ มันเป็นภัยพิบัตินะคะ ถ้าเรียนมาน้อยเนาะ กลับไปศึกษาใหม่ว่านี่คือภัยพิบัตินะคะ แล้วก็มันเกิดขึ้นพร้อมๆ กันหลายประเทศ มันจะเป็นเวรกรรมได้ยังไงนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับตัวพวกคุณเองนะคะ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวพวกคุณแล้วใครจะมาช่วยพวกคุณนะคะ ใครจะมาช่วยในเมื่อคุณมาสาปแช่งนะคะ คุณมาสมน้ำหน้าเขาแบบนี้ ใครจะไปช่วยพวกคุณนะคะ ถ้าพวกคุณเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิด มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกที่นะคะ เพราะว่ามันเป็นภัยพิบัติทางธรรมศาสตร์เนาะ มันเป็นภัยธรรมศาสตร์นะคะ ก็เป็นที่น่าดีใจนะกับพี่คนไทย คือคนไทยเป็นคนจิตใจดีนะคะ แล้วก็มีมิตรที่เยอะมากๆนะคะ พอเกิดเหตุเพศภัยขึ้นเนาะ พี่ใหญ่อย่างพี่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็รุดเข้ามาช่วยเหลือเลย บ่ว่าจะเป็นมิตรแท้อย่างเช่นอิสราเอลหรือว่าญี่ปุ่นนะคะ ต่างก็เข้ามาซอยเหลือประเทศไทยทันทีเนาะนะคะ คือคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขามีมิตรแท้ทั่วโลก ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเขา แล้วกัมพูเชียถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ใครจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เพราะว่าที่ผ่านๆมามีแต่ประเทศไทยนะที่ไปช่วยคุณนะคะ แต่ถ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วใครจะไปช่วยคุณนะคะ ก็คิดเบิ่งเอาเองเนาะ ถ้าจะมาพูดไม่ดีซ้ำเติมไม่ให้กำลังใจ ก็เงียบไปดีกว่านะคะ อย่ามาคอมเมนต์อะไรที่มันไม่ดีนะคะ แบบนี้เนาะ มันเป็นสิ่งที่บ่ดีนะคะ มันบ่งบอกถึงอีหยังหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มันทำให้คนทั่วโลกเขามองคุณ แล้วก็ประเทศนะคะ เฮ็ดให้คนที่ประเทศของคุณน่ะเสื่อมเสียไปด้วยนะคะ เพราะว่าความคิดแย่ๆของคุณนะคะ คนอื่นหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีความคิดแย่ๆเหมือนคุณ เขาก็จะพลอยเสื่อมเสียไปด้วยเนาะ คลิปนี้นะคะ สาวฝนนำภาพบรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้องนะคะ งามบ่พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นคลิปของถนนต่างจังหวัดนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องนะคะ เบิ่งสองฝั่งทางมีแต่ป่ามีแต่เขาพี่น้องจ๋า ข้างซ้ายกับป่า ข้างขวากับป่าพี่น้อง แต่ว่าถนนนี่กริบเลยพี่น้องจ๋า สุดยอดอีหลี เป็นถนนนะคะ เป็นถนนขึ้นเขานะคะ ถนนตัดผ่านเขาผ่านไฮ่ผ่านนาพี่น้อง สุดยอดอีหลี นี่คือจังหวัดบึงกาฬนะพี่น้อง จังหวัดบึงกาฬ งามบ่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ให้พี่น้องชมบรรยากาศงามๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวฝนต่อไปเด้อจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า